สบายดีจ้ามาเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิมพ์ปากเซก็สิพาทุกคนมากินตำสะท้อนใส่กุ้งสดแล้วก็มีผักกินกับก็มียอดกฐินงามๆเนาะจ้าทุกคนเนาะแล้วก็มีผักบุ้งยอดงามๆเนาะแล้วก็มีมะเขือคืนเนาะเป็นสีม่วงสีลายสีขาวแล้วก็หัวผักบัวใหญ่แดงเนาะจ้าทุกคนเนาะก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่เนาะจ้าถ้า พิมพ์กะถ้าบ่กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนหลายๆเด้อจ้าพิมพ์ก็ขออนุญาตใส่มือเนาะกะ มาเลยจ้ามาแซ่บๆนำสาวพิมพ์ปากเซเนาะจ้าทุกคนเนาะ ยอดผักบุ้งพิมพ์ใส่เบิ่งเนาะงามหลายจ้าทุกคน ปะมาจวดๆกันเลยเนาะจ้าทุกคนเนาะกะมีทั้ง มีทั้งบวงมีทั้งมือเนาะจ้าทุกคนเนาะ บวงกะเอาไว้ซดน้ำเนาะจ้า มาจวดๆนำสาวพิมพ์ปากเซเด้อจ้าทุกคนเนาะ อืม ถ้ากินบ่สุภาพนั่นแหละก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะทุกคนเนาะ กุ้งสดตำสะตอใส่กุ้งสดโอ้จ้ะกุ้งกะ เด้งๆเนาะจ้ะเนาะใส่ ปลาแดกนัวๆหรือว่าปลาร้านัวๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อืม แซ่บหลายจ้ะทุกคน แซ่บหลายจ้ะสุดยอดเลยจ้ะทุกคนเนาะ อืม กุ้งสดๆเนาะจ้ะ ใส่ปลาร้านัวๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อืม สตอจ้ะทุกคน สุดยอดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อืม น้ำปลาร้าเนาะจ้ะทุกคนเนาะ น้ำปลาร้านัวๆเนาะ อืมจ้ะทุกคน ลงด้วยน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ อืม ยอดงามงามเนาะจ้ะทุกคนเนาะยอดกฐินเนาะ อืม อืม สดน้ำเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อืมสุดยอดเลยจ้ะ แซ่บหลายจ้ะทุกคน สุดยอดเนาะจ้ะทุกคนเนาะแซ่บหลาย อืม อืม สุดยอดเลยจ้ะทุกคน อืม คักคักหลายเนาะ อืม สุดยอดเลยจ้ะทุกคน อืม กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มื้อนี้พิมพ์ก็บ่ได้ปิดประตูเนาะ พิมพ์ฮ้อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็สิมีเสียงรถแหน่เนาะ อืม อืม ตัวใหญ่ๆจ้ะทุกคนอืม ลอยน้ำปลาแดกเนาะ สุดยอดเลย อืม แซ่บหลายจ้ะทุกคน เผ็ดได้ใจเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ อืม คักหลายจ้ะเบิดเลยจ้ะงานนี้จ้ะทุกคน อืม จ้าทุกคนคลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซกะสิขอจบลงซ้ำนี้เนาะจ้ารู้สึกว่าเบิดจานเนาะจ้าทุกคนเนาะต้องใส่แซ่บหลายกะลองเอาไปตำกินได้เนาะจ้าทุกคนเนาะตำสะตอใส่กุ้งสดจ้าแล้วกะลองเอาไปตำเนาะแซ่บเนาะจ้าทุกคนเนาะ กะสำหรับคลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซกะสิขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีเนาะกะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจช่องสาวพิมพ์ปากเซเนาะกะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวพิมพ์นำเด้อจ้าแล้วกะ สาวพิมพ์ปากเซก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้าสาวพิมพ์ปากเซก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เขามารับชมคลิปเนาะกะ ละขอลาไปก่อนก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอสบายดีสวัสดีจ้า